ดีจ้า มื้อนี้สาวบ้านนาจะพามาเบิ่ง มาหว่านแหเนาะจ้ะ น้ำกะบกจ้ะ เพราะว่าเขาขุดขอไอ้บ่อทางพุ้นเนาะ เขาก็เป่งน้ำลงจ้ะ นี่แมคโครก็กำลังเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ เขาขุดเคิ่งหนึ่งแล้วเขาก็เลยเอาน้ำลงจ้ะ น้ำมันก็เหลือหน่อยเนาะ มื้อนี้สาวบ้านนาก็ว่า จะมาหาปลาจ้ะ เอาปลาไปปล่อยบ่อตะของเนาะ ซึ่งเป็นปลานิลจ้ะ อยู่ในอ่าวนี่หลายจ้ะ นี่เนาะจ้ะ อันนี้สาวบ้านนาก็อยู่ข้างบนละจ้ะ บ่ได้ลงไปเนาะ เพราะมันลึกอยู่จ้ะ นี่ แมคโครก็เฮ็ดงานไปเนาะจ้ะ สองคันเนาะจ้ะ แมคโครมื้อนี้ นี่จ้ะ ก็เป็นหนองใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เป็นหนองใหญ่จ้ะ ก็คงนานละจ้ะ ถึงจะเสร็จหนองนี้ ฝั่งนู้นเขากำลังปรับปรุงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นปลากันจ้ะ ว่าจะได้ไหมเนาะ ก็เป็นปลาตัวเล็กจ้ะพี่น้อง ซึ่งสาวบ้านนาก็เอาไปปล่อยบ่อไว้ เป็นปลานิลจ้ะ นี่เนาะจ้ะ เสียดายมันจ้ะพี่น้อง อีกหน่อยเขาก็ต้องมาขุดฝั่งนี้เนาะ เสียดายมัน เราก็เลยมาเอาจะไปปล่อยบ่อของเราเองนะจ๊ะ ปลากำลังใหญ่เนาะ กำลังแบบว่ากำลังปล่อยนะจ๊ะพี่น้อง นู่นนะจ๊ะ สาวบ้านนาก็ไม่ได้ลงไปเนาะ นี่จ้ะ ก็แกะใส่ถังกะละมังจ้ะ แล้วก็จะต้องเอาขึ้นบ่อตัวเองเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เขาก็จะมาเลือกเอาโตที่แข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ นี่ เพื่อเขาจะไปปล่อยบ่อเนาะ นี่จ้ะ ปลาที่มันยังแข็งแรงเลยจ้ะ ถ้าตัวใดตายเนาะ เขาก็จะเอาไว้เฮ็ดกับข้าวจ้ะ ต้องฟ้าวเลือกจ้ะ ตัวไหนที่ว่าแข็งแรงเนาะ เป็นปลานิลจ้ะ นี่ ซึ่งสาวบ้านนาก็จะปล่อยในบ่อตัวเองเนาะ นี่ เอามาปล่อยในบ่อตัวเองจ้ะ นี่จ้ะ นี่ปลานิลเนาะ ที่ว่ายังเป็นอยู่เนาะ เราก็จะคัดมันออกจ้ะ เพื่อจะไปปล่อยเนาะ จ้ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะคัดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปปล่อยให้ดูจ้ะ พี่น้อง ในเมื่อเราคัดแล้วเนาะ ได้ตัวเป็นแล้วจ้ะ เราก็จะไปปล่อยบ่อเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราไปปล่อยบ่อของเราเองเลยจ้า นี่จ้า เดี๋ยวเรามาปล่อยปลาเนาะ นี่มีทั้งปลานิล ปลานิลปลาขาวเนาะจ้ะ เราก็จะปล่อยใส่บ่อตัวเองเนาะ นี่จ้ะ เราก็จะได้พันธุ์ปลาใส่กับบ่อตัวเองเนาะ ไป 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 ตายไหมเนี่ย ไป รอดทุกตัว นี่จ้า ไปหาปลามาใส่บ่อเนาะ ก็มีปลานิลปลาขาวจ้า อ้าว คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีจ้า